เอาจากเหตุป่วนเมืองที่ปัตตานีขยับมาที่นครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับพาไปดูเจ้าของร้านขายของชำ
ค่ะ
เข้ามาร้องกับสื่อนะครับว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยนะครับมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาตรวจค้น มาจับบุหรี่เถื่อนก่อนที่จะมีการรีดไถเงินครับตอนแรกเนี่ยเรียกรับเงินกับการไม่ดำเนินคดี สี่หมื่น บาทครับทีนี้เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โห สี่หมื่น นี่ไม่มีหรอกต่อรองไปต่อรองมาเหลือ หมื่นสองพัน ครับยอมจ่าย หมื่นสองพัน แล้วกลุ่มชายกลุ่มนี้ก็ออกไปครับหลังจากนั้นย้อนกลับมาอีกทีครับบังคับบอกให้ลบสลิปที่โอนเงิน แล้วก็ลบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยครับ กลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้อย่างน้อยเนี่ยมีหกคนครับคุณผู้ชมครับบุกเข้าไปที่ร้านขายของชำในอำเภอสิชลที่นครศรีธรรมราชแสดงตัวบอกเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจับกุมสินค้ากลุ่มบุหรี่และสุราที่ผิดกฎหมายก่อนจะเข้าไปตรวจค้นโดยที่ไม่ได้มีการแสดงหมายค้นหรือเอกสารใดๆนะครับ กลุ่มชายกลุ่มนี้เนี่ยแจ้งกับทางเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยอยากจะช่วยเหลือนะ จะได้พ้นผิดจะได้ไม่ต้องรับผิดแต่จ่ายเงินมาละกัน สี่หมื่น บาท
ค่ะ
อืม
เจ้าของร้านก็เจรจาต่อรองบอก สี่หมื่น นี่ไม่ไหวหรอก มีเงินในบัญชีอยู่ตอนนี้ไม่พอ สี่หมื่น เนี่ยมีอยู่ หมื่นสองพัน สรุปว่าก็ตกลงขอจ่ายที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หลังจากนั้นก็โอนไปให้ครับพอโอนไปให้เสร็จครับชายกลุ่มนี้เดินทางกลับไปพร้อมกับยึดของกลางไปครับเป็นบุหรี่จำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนเจ้าของร้านเขาก็เก็บหลักฐานเอาไว้ชื่อบัญชีต่างๆที่เขาได้ข้อมูลมาแล้วโอนเงินไปเนี่ยนะครับเขาก็เก็บไว้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านก็โทรศัพท์ไปร้องเรียนที่หน่วยงานส่วนกลาง บอกขอให้มีการตรวจสอบด้วย เนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดอันตราย หลังจากนั้นไม่นานครับยี่สิบนาทีผ่านไปคุณผู้ชมครับชายกลุ่มนี้ย้อนกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาและไม่เหมือนเดิมแล้วครับ กลับมาคราวนี้โอ้โหพูดจาคุกคามครับ
ค่ะ
พยายามจะนำเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมาคืน
เอามาคืน
อืม
จะเอามาคืนครับบอกไม่เอาละจะเอามาคืน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยพร้อมกับกดดันให้ยุติเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก่อนจะยึดเอาโทรศัพท์มือถือเจ้าของร้านเพื่อลบสลิปการโอนเงิน
อา
แล้วก็ยังบังคับให้เจ้าของร้านเนี่ยไปลบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
โอ้โฮ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนระหว่างที่เขาพูดคุยกันครับ
ค่ะ
ไม่ปฏิเสธว่าไม่ปฏิเสธว่าผันคือคือคิดจริงๆเราว่าเออเราเราไม่ทำตามระเบียบ แต่เราก็เห็นดูเราก็ช่วยกันนี่ไม่ใช่ว่าลายแรงอะไรกันมา นะแต่มันลายแรงกันมาปีก็เอาเต็มๆก็คือสี่สิบซองเราก็พาไปเลย ไม่เตี้ยก็ต้องซองเราก็ไม่ทำกันนั้น นั่นเลยของ นะ ซึ่งพอช่วยกันวันนั้นถึงกลายเป็นกลายเป็นพันนี้
คุณผู้ชมครับ
โอ้
นี่ช่วงที่เขาพูดคุยสนทนากันแต่ว่าพฤติกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันดูจะชัดเจนนะ
สำเร็จไปแล้วความผิดสำเร็จแล้ว
เออในการในการกระทำความผิดเนี่ยนะฮะทีนี้หนึ่งในกลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ายอมรับว่าทำจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงก็แค่อยากจะช่วย ไม่คิดว่าจะจบลงแบบนี้
อืม
ภาพและเสียงจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าพยายามกู้คืนมานะครับ
อืม
แต่กู้คืนมาได้แค่นี้จริงๆรวมไปถึงหลักฐานสลิปโอนเงินด้วยครับล่าสุดนะครับจำยอมปิดร้านแล้วครับเพราะว่าเจ้าของร้านและครอบครัวบอกว่าเจอเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัยเลยกังวลกลัวมากครับเรื่องของความปลอดภัยตอนนี้ล่าสุดทางตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชออกหนังสือชี้แจงระบุว่าจากการตรวจสอบแล้วพบว่ากลุ่มชายเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตเข้าไปจับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางยาสูบต่างประเทศโดยไม่เสียภาษีและได้มีการเปรียบเทียบปรับเป็นการจับกุมของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตไม่เกี่ยวกับตำรวจในพื้นที่
อืม
อืม
ท่านบอกตรวจสอบแล้วครับไม่เกี่ยวกับตำรวจและไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวันที่สภ.สิชลแต่อย่างใด
ค่ะ อืม
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบกันต่อครับสรรพสามิตที่ดูแลในพื้นที่ ว่าเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วทำแบบนี้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
หรือการดำเนินการถ้าหากว่าเขาขายบุหรี่เถื่อน
ครับ
ค่ะ
เขาทำความผิดก็ต้องดำเนินการแต่จะไปเรียกรับเงินแบบนี้ไม่ได้
อืม
อืม
ไม่ถูกต้อง
ใช่ อืม แล้วพอตำรวจบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับทาง ดำเนินการดำเนินการของตำรวจเนี่ย
อืม
มันยิ่งทำให้เจ้าของร้านเขารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่า แล้วสรุปเขาจะไปแจ้งความได้กับใคร
อืม
เขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ